ผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครถามระเบียบกับความตายอะไรสำคัญกว่าวันนี้ก็ติดเชื้อแล้ว 975 คนในข่าวเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 ในปีนี้ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานายวีระศักดิ์ วิจิตร์แสงศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้โพสต์ Facebook เตือนสติให้เห็นว่าชีวิตประชาชนนั้นเป็นสำคัญว่าถ้าระเบียบทำให้ประชาชนต้องตายเพราะว่าไม่มีที่กักตัวก็โปรดจงก้าวข้ามระเบียบนั้นแล้วก็บอกว่าต้องทำเพราะว่าผมเป็นคนสั่งเองให้มันรู้ไปว่าระเบียบกับความตายอะไรสำคัญกว่ากันสำหรับในเรื่องสถานการณ์โควิดที่จังหวัดสมุทรสาครพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นถึง 975 รายจำแนกเป็นผู้ที่ติดเชื้อค้นหาเชิงรุกกว่า 199 รายและจากการเข้ารับการตรวจในโรงพยาบาล 766 รายในจำนวนนี้จังหวัดสมุทรสาคร 634 รายที่เหลือเป็นคนนอกจังหวัด 132 รายส่วนผู้ติดเชื้อในกลุ่ม Bubble and Select พบในเรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร 10 รายซึ่งทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดรวมถึง 38,325 รายรักษาหายกลับบ้านแล้ว 27,370 รายอยู่ระหว่างการรักษา 1,865 รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 90 รายในขณะที่โรงพยาบาลสนามทั้ง 7 แห่งคงเตียงว่างรวมกันแล้ว 189 เตียงแล้วก็มีโรงพยาบาลสนามในชุมชนหรือศูนย์พักคอยคนสาคร CI Community Isolation 33 แห่งที่เปิดดำเนินการได้เพียง 13 แห่งแต่ยังไม่สามารถรับผู้ติดเชื้อในชุมชนเข้ามาได้เต็มที่เนื่องจากติดขัดในขั้นตอนการคัดกรองผู้ติดเชื้อทำให้ล่าช้าจากกระบวนการหรือขั้นตอนในการรับผู้ติดเชื้อในชุมชนเข้าสู่ศูนย์พักคอยคนสาครล่าช้าทำให้นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครตัดสินใจสั่งโหลดหรือนำผู้ป่วยเข้าเลยไม่ต้องรอระเบียบการกักตัวเนื่องจากผู้ป่วยรายใหม่ในแต่ละวันมีมากหากรอขั้นตอนทุกอย่างของสาธารณสุขบางครั้งไม่ทันการจึงสั่งปรับลดข้อกำหนดคนเข้าศูนย์พักคอยลงเพื่อแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนและครอบครัวเข้ารักษาให้เร็วที่สุดอย่างน้อยคนป่วยก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งคนป่วย ก็ไม่ต้องกังวลและถ้าเตียงในโรงพยาบาลมีจึงจะนำเข้ารักษาตามระบบโดยเร็วต่อไป